ไปดูไทยลีกพุธที่ สาม เมษายนครับชลบุรี เอฟ ซี พบเชียงรายยูไนเต็ดกดดันทั้งคู่แล้วครับ ไปดูสถิติของเชียงรายก่อนทำไมหยุดอยู่ที่ ยี่สิบหก แต้มนานมากครับ ล่าสุดครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด มีนาคม แพ้บุรีรัมย์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนหน้านั้นเกมหนึ่งเปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอกไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เกมที่ สาม ครับ แพ้สุโขทัยไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้ลำพูนไปครับ เปิดบ้านแพ้ลำพูนไปคาบ้านละครับ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ถอยหลังไป สี่ นัด เสมอขอนแก่นในบ้านขอนแก่นไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ห้า เกมก่อนหน้านี้ถึงชนะครับ เชียงรายชนะตราด เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ กดดันมากครับ กดดันมาก กดดันมากครับ ห้า นัดมี สี่ แต้ม หยุดอยู่ ยี่สิบหก แต้มนานมากๆ ไปดูชลบุรีกันครับ ล่าสุดแพ้ทรูแบงคอกไปถึง หกศูนย์ เละที่สุดของชลบุรีในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ ก่อนนั้นอีกเกมหนึ่งก็ชลบุรี ก่อนหน้านั้นอีกเกมหนึ่งชลบุรีเสมอกับ บุรีรัมย์ได้อย่างสุดยอดจริงๆ น่าชื่นชมครับ แล้วก็เสมออุทัยธานีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ที่บ้านอุทัยนะครับ ชลบุรีชนะสุโขทัยไป สามหนึ่ง ครับ แพ้ลำพูนไป สองหนึ่ง ครับ ในบ้านลำพูน แล้วก็ชนะโอลิเทโลไป สี่สอง ซึ่งถามว่าขี้เหร่ไหม ก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่เกมนี้มาดูการดวลกันระหว่างทีมที่กดดันจริงๆครับ เพราะว่าเมื่อวาน พี ที ประจวบ แซงทะลุขึ้นไปแล้วถึงอันดับ สิบสอง มี ยี่สิบสาม แต้ม หากชลบุรีชนะเกมนี้ได้ก็จะมี ยี่สิบห้า แต้ม แซงที่ สิบเอ็ด ขึ้นไปครับ คำถามก็คือเราแซงที่ สิบเอ็ด เราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ไปดูที่เชียงรายครับ ชนะเกมนี้แซงอันดับที่ เจ็ด ขึ้นไปเลยครับ ขอให้ขอให้เป็นเกมที่สนุกครับ เพื่อนๆ แฟนบอลทุกๆทีม วันนี้อากาศร้อนใจร่มๆนะครับ อัปเดตไทยลีกวันนี้ครับ